สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับวันนี้เป็นวันแม่ วันแม่แห่งชาติสิบสองสิงหานะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ นะสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงปลอดภัยจากโรค ร้ายโรคโควิดนะครับ ร่ำรวยเงินทองเฮงๆกันนะครับ วันแม่ปีนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของผมก็คือเป็นวันหยุดราชการ นะครับก็จะปลูกหอมเอาไว้กินนะครับ พี่น้องหลายท่านก็เคยปลูกแล้วว่าเออ เรื่องจิ๊บจ้อยมากตาตั้มจะมาปลูกโชว์ทำไม นะครับไม่ได้ปลูกโชว์ผมจะปลูกไว้กินจริงๆนะครับเดี๋ยวก็ วันนี้ก็จะปลูกแบบ ใส่ขวดเอ้ยไม่ใช่ใส่ขวด ใส่แก้วกาแฟแก้วกาแฟเก่า นะวันนี้ก็จะปลูกแบบไม่ต้องเจาะรู ปลูกแบบไม่ต้องใช้ดินและปลูกแบบใช้ดิน อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับจะพาพี่น้องมาดูกันครับมาดูเลยครับ ได้เกริ่นนำไปแล้วครับวันนี้ว่าจะชวน ท่านผู้ชมมาปลูกหอมแดงกันหรือหอมแบ่งหอมแดง เอาไว้กินกันในบ้านนะครับนะครับเวลาเรา จะไปทำอาหารหรือปรุงอาหารก็สามารถ เอาใบหอมพวกนี้นะครับเอาไปทำอาหารได้ สำหรับหัวหอมของผมก็เป็นหัวหอม ที่ซื้อมาไว้หลายวัน บางหัวก็เริ่มจะงอกแล้วครับเนี่ยมี เนี่ยบางอันก็เริ่มงอกใหญ่ขนาดนี้แล้วครับนะ ทีนี้หัวหอม นะครับ เมื่อเราการเตรียมหัวหอมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ด้านบนนี่ใช้มีดปาด นะปาดออกนิดหนึ่งเพื่อให้มันได้ งอกได้ไวขึ้นนะใบมันจะแทงง่ายๆขึ้น นะถ้าเราไม่ปาดเนี่ยใบมันจะแทงขึ้นได้ช้า ส่วนด้านล่าง ที่เป็นรากนี่นะครับที่มีรากอยู่ ที่มีรากอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามีรากเก่าอยู่เราก็ปาดออกก่อนนะตัดตัดตัดออก นะให้สั้นๆนะตัดให้สั้นๆแค่นี้เอง เนี่ยการเตรียมหัวหอมครับ ไม่ยุ่งยากอะไรครับการเตรียมแบบง่ายๆเมื่อเราเตรียมหัวหอมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ จะเป็นเรื่องของการเตรียมดิน วันนี้ผมก็จะปลูกแบบ ไม่ใช้ดินกับใช้ดินนะครับ อันดับแรกก็จะปลูกแบบไม่ใช้ดินก่อน ไม่ใช้ดินผมก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ แทนดินนะพี่น้อง ท่านใดที่ไม่มีดินมีขุยมะพร้าวก็ใช้ขุยมะพร้าวปลูกหอมก็ได้นะครับ ก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปในแก้วลักษณะแบบนี้ครับ ใส่ไปแบบนี้ นะการเตรียม นะครับแบบนี้นะครับสำหรับแก้วกาแฟนะครับก็ไม่ต้องเจาะรูผมไม่เจาะรูนะครับ นะไม่เจาะรูเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะครับ เมื่อเราใส่ขุยมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นะครับ ท่านใดที่มีปุ๋ยหมัก ก็ โรยโรยปุ๋ยหมักสักนิดหนึ่งก็ได้ด้านหน้ามันนะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ถ้ามีเราก็เอามาโรยๆไว้อย่างนี้ นะครับ นะโรยๆไว้อย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเมื่อเราโรยแบบนี้แล้วเราก็เติมน้ำหน่อยหนึ่ง รดน้ำลงไปครับ รดลงไปให้มันชุ่ม เติมอีกนิดหนึ่ง พี่น้องก็ต้องสังเกตดูนะครับเวลาเติมน้ำเสร็จน้ำมันก็จะมาอยู่ด้านล่าง ให้มาอยู่ในระดับเนี้ย ประมาณนี้ครับ ปลูกแบบนี้ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับพี่น้องเพราะเราไม่ได้เจาะรู นะปลูกแบบนี้เพราะว่าน้ำที่อยู่ข้างล่างมันก็จะ ไอ้ขุยมะพร้าวที่มีอยู่มันจะดูดความชื้นขึ้นมา ดูดความชื้นขึ้นมาถึง หัวหอมของเรานะครับ ไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้นะครับ เมื่อเราเตรียมอย่างนี้เรียบร้อยนะครับเตรียมอย่างนี้เรียบร้อย เราก็เอาหอมลงปลูกเลยครับ นี่ผมจะต้นโตๆที่มันออกเนี่ย แทงลงไปอย่างนี้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวจะทำวางตรงนี้ทำให้ดู แล้วก็แหย่ลงไปแบบนี้ครับ เอาหอมจิ้มจิ้มลงไปครับ เอาหัวหอมจิ้มลงไปแบบนี้ครับพี่น้อง ไม่ยากครับไม่ยากง่ายๆครับ นะเราทำไว้กินที่บ้านเรานะครับ มันออกมามันงอกมาเราเอาไปตั้งที่โต๊ะอาหารยังได้เลยครับ จะกินก็เด็ดกินตรงนั้นเลย แบบลูกทุ่งนะครับสไตล์ผมนี่แบบลูกทุ่งบ้านนอก ต้องขอโทษพี่น้องเราด้วยบางทีท่านหลายท่านอาจจะ แต่ตั้มทำอะไรบ้านนอกกันเลยนะครับ ครับผมคนบ้านนอกครับทำง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก อ่าเนี่ยจิ้มแบบนี้ครับผมจะจิ้มให้เต็มเลยนะครับ จิ้มให้เต็ม นี่แบบนี้ครับ แบบนี้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับในเรื่องของการปลูกหอมแบบไม่ใช้ดิน โดยใช้ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวท่านผู้ชมก็ก่อนที่จะมาปลูก อบอกนิดนึงนะครับต้องเอาไปแช่น้ำไว้สักสามวันนะครับ แช่น้ำแล้วก็เอาน้ำมันทิ้งไปนะครับแช่น้ำสักสามวัน นะเพื่อให้สาร อะไรสารแทนนินมันออกไปบ้างนะครับ ไม่ให้สารแทนนินมัน มีเยอะเกินไปกำจัดสารแทนนินออกไปก่อน ก่อนที่เราจะมาปลูก ทีนี้ พี่น้องก็มาดู ในส่วนที่ผมปลูกเสร็จเห็นไหมนี่ผมก็ไม่ได้เจาะรู น้ำก็ยังอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะยังเห็นน้ำไหมครับนี่ นะมันก็จะมีความชุ่มชื้นเอาไว้ประมาณนี้ครับน้ำนะครับ เรารดน้ำก็ต้นสองสามวันรดทีก็ได้สี่วันห้าวันเราดูว่าน้ำเราแห้งในนี้มันดูดไปแห้งยังนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นรากมันนะเห็นรากมันไหมครับนี่ รากขาวๆตรงนี้ครับนี่ เริ่มแทงมาข้างล่างนี่นะครับ แทงลงมาข้างล่างนี่นะครับ นี่ครับการปลูกหอมแบบไม่ใช้ดิน นะครับ นี่อีกหนึ่งอัน นี่หนึ่งตัวอย่าง อันนี้ก็ใช้แก้วกาแฟเหมือนกัน ท่านผู้ชมจะเห็นรากมันลงมานะครับ ผมก็จะหมุนให้เห็น เห็นไหมครับ รากขาวๆรากขาวๆลงมาแบบนี้นะครับ ทำง่ายครับพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมดูด้านหน้าเนี่ย ผมใส่ทีมากนะครับนะ นี่มันกำลังเริ่มโต นะกำลังเริ่มโตปลูกไปได้สัก หกวันเองนะครับเนี่ยห้าวันหกวันเองนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยรากมันจะแทงข้างล่าง เวลามันแห้งมาพี่น้องไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับแบบนี้ เราก็เติมน้ำลงไปแบบนี้ครับ เติมน้ำแบบนี้นี่เติมน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าเติมลงไปน้ำมันเยอะ เราก็เทออกได้ ไม่ใช่ว่าเทไม่ได้นะครับถ้าน้ำมันระดับขึ้นสูงขึ้นมาเราก็เทออกไปอย่างนี้ครับ เทออกอย่างนี้นะ อันนี้ผมก็จะนู่นนะครับสามวันสี่วันนะผมก็จะมาดูมันทีจะเติมทีนะครับเนี่ยไม่ยุ่งยากแล้วครับพี่น้อง นะไม่ยุ่งยาก อ่าทีนี้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยมันอย่างไร ผมจะใช้ไอ้นี่ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ผมจะใช้ตัวนี้ ผมจะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง อ่า ตัวเลือกที่หนึ่ง ก็จะประมาณหนึ่งฝา นะครับหนึ่งฝา ผมจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละมันมี พวกวิตามินต่างๆที่ มีแร่ธาตุต่างๆที่พืชต้องการ เนาะเสร็จแล้วก็เติมน้ำไปหน่อยผสมผสมให้เจือจาง แบบนี้นะครับ เหมือนเขาไปทำเร่งรากนะครับ แล้วก็รดลงไป แล้วก็รดลงไปก็ทิ้งไว้สี่ห้าวันครับก็จะงอกแบบนี้ครับพี่น้อง นะทิ้งไว้สี่ห้าวันก็งอกนะเจริญงอกงาม อีกสักสิบวันแล้วก็เก็บกินได้แล้วครับเนี่ยเก็บกินได้ ก็สำหรับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นวิธีการปลูกหอม อ่าสองสามรูปแบบ ก็ลองไปทำดูนะครับรูปแบบนี้ก็เป็นเรื่องของกระบะพลาสติกนะครับนี่ต้องซื้อเข้ามา อันนี้เป็นแกลลอนเก่าก็เอาใช้ไฟเบอร์ใช้เครื่องตัด ตัดแบ่งครึ่งนะ แกลลอนใบหนึ่งก็ได้สองสองกระบะ อ่าส่วนนี้ก็เป็นขวด ขนาดลิตรครึ่งขวดน้ำเก่าก็มาปาดด้านบนออกเอาดินใส่ ก็ปลูก นะครับหรือพี่น้อง จะปลูกแบบไม่ใช่ดินก็ใช้ขุยมะพร้าวลงไปก็ปลูกได้เลยครับ จะใส่ทีๆกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ผมใส่ห่าง นะใส่เต็มนี่ก็ได้ครับใส่เต็มแบบเนี้ย นะใส่เต็มแบบนี้ก็ได้นะครับจะจะปักหอมเนี่ยจะปลูกเต็มแบบนี้เลยก็ได้ครับแบบเนี่ยทีๆแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ แบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้ได้เลยครับ ง่ายๆนะสี่สี่ห้าวันมันก็ได้กินแล้วครับหอมก็เริ่มแทง ใบขึ้นมาแล้วครับ ก็เป็นรูปแบบการปลูกหอม หลากหลายรูปแบบนะพี่น้องก็ ดูแล้วก็เอาไปประยุกต์เอาก็แล้วกันนะครับว่าจะไปใช้แบบไหนนะครับใช้แบบไหน นะครับสำหรับท่านที่เป็นพี่น้องมือใหม่ที่ยังไม่เคยปลูกนะครับ สำหรับพี่น้องที่เคยปลูกแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าอาจเคยปลูกวิธีอื่นอาจจะเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ยินดีแบ่งปันพี่น้องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ